สนับสนุนโดย ครั้งแรกกับกระจกนิรภัยกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คอมมี่ ป้องกันอันตรายได้ทั้งมือถือและตัวคุณ นุสา ไมโอโซน คิดให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ บัตรเครดิตร่วม King Power กสิกรไทย
เอาละครับก็
อ่า นี่แหละฮะ
มันมีข่าวขำๆข่าวหนึ่งก็คือ
ขำๆอีกแล้ว
ขำๆอีกแล้วเป็นข่าวผมว่าขำมากเลยนะคือตอนนี้เขาบอกว่าผู้หญิงอ่ะ
ครับ ครับ
กลายเป็นเอ่อเป็นเหมือนพรีเซนเตอร์ของกีฬาทุกชนิดนะครับแล้วปรากฏว่าล่าสุดทวิตเตอร์ของทางเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยทีมเบสบอลที่ชื่อว่า Blue Fish นะครับเขาไปเอาดารามาคนหนึ่งจริงเป็นนักกีฬามาก่อนนะครับคือเจนนี่ฟินช์นะครับเดี๋ยวดูหุ่นของเธอนะครับเจนนี่ฟินช์เนี่ยเคยเป็นนักกีฬาเบสบอลของอเมริกาแล้วก็เป็นแชมป์โอลิมปิกด้วยคนนี้นะครับ ตลกไงคือว่าเขาเชิญมาคุมทีมนะครับคุมทีมก็ไม่แปลกแต่ที่แปลกคือคุมทีมหนึ่งวันพอ
คุมทีมหนึ่งวัน
อืมคือตอนนี้เบสบอลเนี่ยยอดคนดูที่เป็นผู้หญิงเข้าสนามเนี่ยมันตกลงไปวิธีการจะทำไงให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าสนามต่อนะครับเขาก็เลยไปเชิญเนี่ยน้องเจนนี่เนี่ยนะครับมาเป็นผู้จัดการทีมหนึ่งวันเท่านั้นนะครับจะคุมทีมวันอาทิตย์นี้นะครับก็ออกแบบการเล่นมาเลยว่าจะวางแท็กติกยังไงเล่นด้วยระบบอะไรก็เธอจะเป็นคนออกคำสั่ง
อืม
หนึ่งวันหนึ่งเกม
หนึ่งวันหนึ่งเกมจบนะครับลึกลงไปเขาก็วิเคราะห์ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแหละก็เพื่อต้องการให้ คนที่เป็นเพศหญิงกลับมาอยู่สนามต่อ
อืม
เบสบอลก็เป็นอุตสาหกรรมที่ยอดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเธอก็เป็นนักกีฬาทีมชาติอเมริกามาก่อนด้วยนี่สมัยก่อน
อ๋อหน้าตาก็สวยด้วยนะ
อ่า ได้แชมป์โอลิมปิกปี สองพันสี่
อืมอืม
เหรียญเงินปี สองพันแปด
อืมนะ
ก็คอยดูเพราะว่าทางญี่ปุ่นก็ทำนะครับ เอาผู้หญิงมายุ่งเกี่ยวกับกีฬามากขึ้นเป็นพรีเซนเตอร์เป็นเซเลบ
ครับ ของเราช่วงนี้ก็นักกีฬาหญิงประสบความสำเร็จมากๆมากๆนะฮะมีผลงานเยอะมากนะครับ
อืม ของเราก็หลายอย่างนะ
หลายอย่างโอ้โหวอลเลย์บอลกอล์ฟแบด
กอล์ฟแบดวอลเลย์บอล จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ด้วย
จักรยานเป้าบิน
อืม
นะฮะ เอาส่วนข่าวข่าวคราวความ เคลื่อนไหวของนักเตะนะฮะ ก็สำหรับทีมชาติอังกฤษตอนที่เขาประกาศรายชื่อนักเตะออกมาลุยฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ประกาศออกมา ยี่สิบหก คน
ครับ
อืม
เกินมา สาม คนต้องตัดออก
ครับ
อืม
สาม คนให้เหลือยี่สิบสาม
อืม
นะครับแล้วส่งชื่อปรากฏว่า คนหนึ่งที่มีแนวโน้มจะถูกตัดออกก่อนเลยก็คือแดเนียลสเตอร์ริดจ์เพราะว่าเจ็บอีกแล้ว
อืม อืม
นะฮะเจ็บที่น่องนะฮะ
อ๋อ
ก็จะทำให้ไม่ได้ลงซ้อมกับทีมนะครับแล้วก็จะพลาดแมตช์อุ่นเครื่องกับออสเตรเลียในวันศุกร์นี้ด้วยนะฮะ
อืม
นี่นะฮะก็เลยมีแนวโน้มว่าสเตอร์ริดจ์อาจจะเป็นหนึ่งในสามที่ถูกตัดก่อน แล้วก็แก้ไม่หายสำหรับปัญหาของสเตอร์ริดจ์ก็คือบาดเจ็บบ่อยมากๆนี่นะฮะ
เออ เขาบาดเจ็บบ่อยนะ
บ่อยมากนะฮะ
เปราะมาก
เจ็บแล้วก็กลับมาเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เจ็บไม่ต่อเนื่อง นะฮะฟอร์มก็เลยพอเจ็บกลับมาก็ต้องมารื้อฟื้นกันใหม่
อย่างนี้แรชฟอร์ดนี่อาจจะมีโอกาสมากขึ้นนะ
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
มาคัส แรชฟอร์ดนะฮะ ก็คงจะไปแทนแต่ว่ากองหน้าของอังกฤษไม่น่าจะมีปัญหานะฮะ
อื
เออ
มีแฮร์รี่เคนมีวาร์ดี้
ม ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะ แหมถ้ามีสเตอร์ริดจ์อีกคนหนึ่งก็จี๊ดเลยนะฮะ
นะครับ อืมอืมอ่าส่วนบาร์เซโลนาก็มีแววว่าอาจจะเสียนักเตะอย่างน้อยสองคนให้กับยูเวนตุสนะฮะ หนึ่งในนั้นก็มีดานิเอล
อืม
อาเวสนะครับแบ็คขวาชาวบราซิลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแบ็คตัวเก๋าของบาร์ซ่าเลยนะฮะ
อืม
ทางยูเวนตุสก็หมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะได้ตัวนี้นะครับอีกคนหนึ่งก็คือ มัสเคราโนนะซึ่งตอนหลังเนี่ยขยับไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟ
อืม
ครับ
ให้กับบาร์ซ่านะครับ ตอนอยู่ลิเวอร์พูลเล่นเป็นตัวตัดเกมเล่นแดนกลางนะครับ
อืมอืม
ก็มีข่าวว่ายูเวนตุส สนใจที่อยากจะขอซื้อตัวมัสเคราโนเช่นเดียวกันนะครับนี่นะฮะ มีค่าฉีกสัญญาโอ้โหหนึ่งร้อยล้านยูโรนะฮะมัสเคราโน เหลือสัญญาที่จะเล่นในถิ่นคัมป์นูถึงปี สองพันสิบแปด
อืม
นะฮะ
อีกคนหนึ่งที่ มีข่าวมาตลอดนะครับและตอนหลังก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวไปก็คือมาริโอเกเซ่
อ่า
ครับ
ของทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับก็เป็นข่าวแปลกๆดีนะครับว่าทางสโมสรบาเยิร์นมิวนิกโดยคาร์ลไฮน์ รูมานิเก้นะครับ ซี อี โอ เลยนะครับได้เรียกนะครับมาริโอเกเซ่อายุแค่ ยี่สิบสาม ปีนะครับมาพูดคุยกันถึงอนาคตแล้วก็บอกกับมาริโอเกเซ่ตรงๆเลยนะครับว่า
อืม
เออ
ก็ได้คุยกับอันเชลอตติแล้วด้วยนะลูมานิ
ครับ
อืม
เก้บอกได้คุยกับอันเชลอตติแล้วด้วยว่าแนวโน้มคุณน่ะมีโอกาสที่จะนั่งเป็นตัวสำรองนะต่อไปอีกนะ
อืม
เลยโอ้โห
ในฤดูกาลใหม่นี้นะก็
เออ
อืม
พูดง่ายๆว่าเออไปอยู่ทีมอื่นไหมพูดง่ายๆมาเรียกคุยอ่ะ
อืมอืมอืม
ว่าไปอยู่ทีมอื่นไหม เพราะผมคุยกับอันเชลอตติแล้วเขาก็คงจะมีแนวโน้มให้คุณนั่งตัวสำรองยาวนะครับ
อืม
ซึ่งก็การพูดคุยในวันนั้นเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้มาริโอเกเซ่ มีหลายทีมอยากได้ตัวไปแต่เจ้าตัวนะฮะแม้เป็นตัวสำรองก็พยายามจะต่อสู้เพื่อให้ได้ตัวจริงกลับมาในบาเยิร์นมิวนิก
ครับ
นะฮะ
อืม
ในฤดูกาลที่ผ่านมากับที่เป๊ปคุมทีมนั้นเขาก็เป็นตัวสำรองนะฮะ
อืม
และเขาก็ยืนยันว่าเขาจะอยู่กับทีมบาเยิร์นมิวนิกต่อไป
เออ
แต่ว่าการเรียกคุยครั้งล่าสุดจากโรมานิเก้แล้วก็รอดูต่อไปนะฮะว่าเขาจะเปลี่ยนใจหรือเปล่านะฮะ แหมถ้าคุยขนาดนี้แล้วผมว่าต้องไปอ่ะ
อื
ใช่
ม
ใช่
มันชัดเจนนะเนาะ
โอ้
เออ
รู้สึกเขาจะเป็นหนึ่งในแปดใช่ไหมครับที่มูรินโญ่อยากจะซื้อที่คุณเจระเคยอ่านข่าวกันก่อน
เกอเซ่เนี่ยเอ่อไม่ไม่มีไม่มีชื่อในหนึ่งในแปดเกอเซ่เนี่ยมีชื่อเอ่อพัวพันกับลิเวอร์พูลมากที่สุด
ใช่
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนเขาเล่นอยู่กับดอร์ทมุนด์
ใช่
แล้วก็เจอร์เก้นคล็อปเป็นคนให้โอกาสเขาในการลงเล่นชุดใหญ่
อืม ตอนนี้อายุประมาณเท่าไหร่ยี่สิบสี่
นะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามโอ้โหจริงๆแล้วหลายทีมน่าเข้าไปซื้อนะ
ยี่สิบสามโอ้โห
นี่ก็คือตัวที่ยิงให้เยอรมันได้แชมป์โลกนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่
แต่ว่าเป็นตัวสำรองอยู่ในบาเยิร์นมิวนิก
อืม
อืม
อืม ยิงตอนทดยิงตอนต่อเวลาใช่ไหม
เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะแต่ว่าก็ท้ายๆแล้ว
เป็นเวลา ในเก้าสิบนาทีอ๋อ
เออ
ยิงในเก้าสิบนาทีใช่ไหม
โหไกล
เอ๊ะหรือต่อเวลา
ไกล
รู้สึกต่อเวลานะต่อเวลา
เออต่อเวลาต่อเวลา
คือพอยิงเสร็จกลายเป็นแทนที่จะแบบอนาคตสดใสเนอะกลายเป็นแบบว่าโอ้โหมานั่งสำรองยาวแบบ
ต่อเวลา เออ และยิงสวยด้วยนะ
อืม กระเซ่นะต้องต้องคิดแล้ว
นี่ฮะ
อืม
ว่าจะเอายังไงอยู่สู้ต่อก็ไม่ได้เล่นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ ใช่นะครับ มีข่าวน่าเสียดายเหลือเกินนะครับ คือล่าสุดเนี่ยทางสมาคมฟุตบอลไทยเนี่ยนะครับได้ปฏิเสธที่ทางเวสต์แฮมเนี่ยเขายื่นข้อเสนอว่าอยากจะมาอุ่นเครื่องที่เวสต์แฮมเชียวนะ
เวสต์แฮม เวสต์แฮมอันดับเจ็ดของพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะ
อันดับเจ็ดเชียวนะอืมเขาอยากจะมาอุ่นเครื่องที่เมืองไทยและกรกฎาคมปรากฏว่าทางบิ๊กเจี๊ยบนะครับพลตำรวจโทพิสันจุลดิลกเนี่ยบอกว่า โปรแกรมมันแน่นเอียดนะครับ เพราะว่าจะมีทั้งซูซูกิครับนะครับ มีทั้งไทยลีกนะครับ มีทั้งโปรแกรมที่จะต้องไปคัดเลือกฟุตบอลโลกก็จึงปฏิเสธไปเรียบร้อย
อ
น่าเสียดายจริงๆ
ื
นะครับ
ม
อืม
เขาบอกว่านักเตะทีมชาติไม่สามารถจะมารวมตัวกันได้หรอกนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยจริง ๆ แล้วถ้าเกิดเอานักเตะที่เป็นระดับตัวสำรองในพรีเมียร์ลีกก็ได้ในไทยลีกก็ได้นะครับหรือทีมชาติเนี่ยมาเตะก็ได้นะครับ เพราะว่าเวสต์แฮมปีนี้มาดีเหลือเกินนะครับ แล้วเขาอยากจะมาลงที่ที่ไทยสักหนึ่งนัด
แต่เราปฏิเสธคือเขาขอมาใช่ไหมแต่เราปฏิเสธไปนี่ให้รู้ซะบ้าง
เขาขอมาเลยใช่นะครับ ให้เขาขอมาที่เราดี
ว่าเราไม่ว่างนะเฮ้ย
เราไม่ว่า
ไม่ว่างด้วย
เออไม่ใช่ว่าคิดจะมาแข่งก็แข่งได้นะ
ทีนี้อย่างนี้เหรอฮะ
แม่ผมว่าเวสต์แฮมไม่มีผมว่าแฟนเนี่ยมันไม่ได้มีชัดเจนไง
อืม
อืม
ทีมชาติเขาก็ต้องคิดนะใช่ไหมฮะ
อืม เอาไว้ติดต่อใหม่นะครับเวสต์แฮม
เอาวันจันทร์มาเจอกันนะฮะตอนนั้นเราจะรู้แล้วว่าใครได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ
ครับ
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 เช้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ